อีหยังเกาะเว้าใหม่ก่อนนะ
ว่างหันเห็นแมงสาบก็เลยคิดฮอดเยซ่า
แรงมาก
คิดฮอด
พี่น้องเบิ้งมานำหัวในเต็นท์
มานำตัวน้องคิดฮอดไง
โอ้
รักและด้วยความรักและผูกพัน
ว้
รักและห่วงใยจากใจ ส่งวันนี้วันสุดท้าย
<laughs>
ไองานถูกยกเลิกก็
ก็สิบอกกันว่าด้วยรักและอาลัย
ถ่ายคอนเทนต์นี่แหละประเด็นนี้ก็เทย ก็ถ่ายไปแบบตอนนี้ว่างหันเจอแฟนคลับว่างหันมีแฟนข่อยตื่นเต้นไหม
พุ่นเบิ้งพุ่นพุ่น มันเต้นว่า
ข่อย มีแฟนคลับ
มีแฟนคลับแล้วเนาะ
เดี๋ยวเจอกันเนี่ย
เออ
ข่อยมีแฟนคลับจ้า
เออ
เพราะว่าใช่ผู้จัดการอ๋อมแอมไหมใช่เจเล่ไหมขอถ่ายรูปไปหน่อยคุณน่ะ
เออ
ข่อยก็เลยว่า ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เอาทำไมถึงพูดอย่างนั้น
ไม่ได้เพราะว่า เขามาถ่ายรูปตอนที่เรายังไม่แต่งหน้า ไม่ได้
เอาคือบอกว่าเคยแต่งหน้าจักเทีย
บ่ได้เขา ข่อยสิหนาคือยายกายข่อยง่า
หน้าคือจังไหน คือทั่วจีนนี่บ่
ไม่ อุ้ย
อุ้ย
ของไผล่ะนี่
รองเท้ามาแล้วหนึ่ง นิรบนแสง
มาลองเบิ่งดู
นิรบนแสงจันทร์
ใส่เบิ่งแน่
ตอนนี้
เบิ่งแน่ โอ้
ตอน
ไปใส่ได้เด้เนี่ย
ตอนนี้เกือบร่างหิวเงียแล้ว
ยายไฟ พอดีเลย พอดีเลย
อีหยังสูงแห้งบ่
บอมันสิขาด
เป็นหยัง <laughs>
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว
บังนั่น
เอาสมยัดเด็ด
นี่
เอาสมยัดนะจ๊ะ
เอาแบบหมื่นแล้วนะ
หมึน
หมื่น
หมึน
เออ
ฉันหมึนแล้วนะ
อืม
เร็วไปเก็บ
อุ้ยหมื่นนะนี่
หมื่นนะนี่
หมื่นหมื่นแล้วนะนี่
บุญเขาเก็บแล้วก็แล้วค่ะก็แล้วก็แล้วค่ะหญิง
<laughs>
ห่วย บ่แล้วก็สิออกมาหรอคะ
เอา คือเรียนไว้แต่
เห็นไหมพี่น้อง แต่ละมือคอยต้องทนทุกข์ทรมาน
อีหลีนี่
เห็นใจข่อยแน่ ต้องเห็นใจรจนานะเด้
ต้องเห็นใจดาราสาว
แมน แต่ละมือข่อยต้องมาเจออย่างแนวนี่ พระเยซูคริสต์ ราเมง
โอ้ยหิว
ไอ้ฝนก็บ่เซาตกพี่น้องบางหันเจเล่ย่างไปหน้าเวทีมา
แก้บนแล้วมันกำลังซ่า
เห็นบ่
แก้บนปุ๊บซ่าปั๊บ
แก้บนปุ๊บเห็นบ่ฝนมันเริ่มเบาลงเบาลงแล้วก็โอเคก็ดีใจอยู่นะจ๊ะคนน่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยแบรนด์โอกุตู
แมน ชุดว่ายน้ำ
เป็นคอลเลคชันหน้าของ Balenciaga นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชุดทำจากอะไร
ถุงเซเว่น
<laughs>
เอาตามเนื้อผ้าเนาะดีใจดีใจนะคะ ที่สร้างค่ะให้สม หรือว่ากินโตข่อยสมว่าเราจะให้สมข่อย
ไม่ครับจากบ้านฮักหัวใจสีส้มนะครับก็เลยมีส้มหมูมาให้นะครับ
อ๋อเก่าไกลบ่
<laughs> บอบ้านฮักหัวใจสีส้ม
เอาแต่มีบ้านหักนั่นบ่
มี
อุ้ยข่อยอยากเห็นหน้าคนอยู่ในกลุ่มเว้ย
บ่มีเขาตั้งเอาเองบ่มี
อ๋อไพรเวทไพรเวท
private
บอกมันดูดีไพรเวท
private กลุ่ม private
เออ อย่าบ่ต้อง search หาเลยว่าไพรเวทแห้ง search บ่ขึ้น
<laughs> กลุ่มนี้บ่มีหน้าร้านครับ
บ่มี
<laughs>
ไพรเวทแห้งโอ้
โอ้ย
เอาเพิ่นคือเป็นแนวนี้บัดตานี้พี่น้อง
กล้องหลังกันนะกล้องหลัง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 
พี่น้องสังเกตบ่คนที่สิมาไลฟ์สดหรือว่ามาถ่ายหยังกับยายฝ้ายนี่นะสิบ่ค่อยแบบว่ามีมุมปกติดอกต้องมีมุมแปลกๆมุมหยังจั่งซี้แม่น
แม่นบ่ อาทิเช่น
หรือหน้าเอื้อยบ่ปกติ
จั่งใดเกาะ
มื้อคืนข้อยนอนข้อยก็ฝันเดะข้อยฝันเห็นยายฝ้ายข้อยฝันเห็นยายฝ้ายนั่นแหละข้อยก็เลยตื่นมาตบหน่วยตาเกือบหลุดอย่าหาฝันแนวบ่ดีแบบนี้อีกจักเทื่อเด้อ
<laughs> ฝันอิหยัง
อย่าหาฝันแนวบ่ดีแบบนี้จักเทื่อเด้อข้อยว่า
ฝันอิหยัง ฝันอิหยังก่อน
ฝันเห็นยายฝ้าย
เอา
เออฝันบ่ฝันเออ
เออ
ก็เลยว่าโอ๊ะ
ก็เลยว่าเจ้าของฝันบ่ดี
แดงเบ้อ
<laughs>
เต็มหน่วยตาเลยตบแบบแห้งอย่าหามาฝันแนวบ่ดีแนวนี้จักเทื่อเด้อ
อืม แม่นบ่โอ
ฝันให้มาฝัน้เห็นยายฝ้ายจั่งใดเพิ่นมานอนหม้องเดียวกันสมพอข้อยฝันข้อยก็เลยว่าแม่นเฮ็ด
ช่องจักรพันธ์บ่มีหยังดอกมีแต่จิเล่
มีแต่เจเล่
เมื่อยเนาะ
ช่องเจเล่ Official
เนาะเมื่อยเนาะ
เมื่อยตื่นมา
แก้บนแล้วพี่น้องมื้อนี้แก้บนแล้วนะครับ52,000วิวแล้วพี่น้องครับคลิปที่ว่าบนไว้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้รับน้ำเพิ่นก็ได้รับน้ำแก้บนแล้วเรียบร้อยพี่น้องจุดธูปอย่างดีพี่น้องจุดธูปแต่ว่าดอกหนึ่งพี่น้องแก้บนให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย
ถ้าเท่าใดก็50,000แม่นบ่
หก
60,000 เด้อ
หมอนี่มาหกแล้ว
ส้มตำ
หมอนี่มาหกเพราะว่าอันร่อนเมื่อยดูดน้ำ
หมอนอิงนี่บ่ได้เรื่องเลยบ่รู้เรื่องขนาดมื้อคืนนี่ LINE คุยกันแหมสองคนว่า
อืม
หมอนอิงเอาจั่งใดดีเลาบ่ยอมแก้เลยเราสิไปยื่นศาลบ่หรือว่าเราสิจ้างทนาย
<laughs>
ก็คุยกัน ปล่อยเราไปซะบ่ได้
ถึงกับจ้างทนายเลยเหรอ
ไม่ได้
อ่านไปบ่ตอบบ่
ก็เลยเปิดไปเบิ่ง
อ่านซื่อๆบ่ได้ตอบบ่
แม่น
เอ้าตอบอยู่เดะล่ะ
บ่
หัวซื่อๆบ่
ต อบไม่มีสรุปเท่ากับไม่ตอบ
อ้าวหัวซื่อๆเด้อล่ะ
ถ้าเป็นเฮาเนาะ เอาเลขบัญชีมาสิ
อา
จบ
อ้าวก็บ่รู้ว่าต้องการหยังเนาะเขาต้องมาเอาหน้างานเด้ อ้าว
บ่แม่น
บ่แม่นผีเจ้า
ใช่ไงว่าจะมาถาม
ถามว่า
โรงแรมห้องพักมันอยู่ไกลมาจากไหนไป
มองที่โนภาคบ่แม่
เออ
ก็นั่งร้องแหม
ใส่หนูใส่หนู
ที่ เอา
ใส่หนู
หนูเสกแม่เข้าท้องหนูนะ หนูเสกแม่เข้าท้องหนูนะจ๊ะ
ถ้าหนูรุ่นนี้พระอีตูถามสวนออมใจมันติเต้าหึ่นบ่
เนาะ
โอ้แม่งเมาคืออะไรไม่เอามาจำ
ไกลไหมมันไกลไหม
ที่รู้กำลังจะไปพักนั่นแหละ
จ้ะ
ก็ห่างจากงานแค่18 โล
ไปนี่
ครับพี่น้องตอนนี้
เดี๋ยว คุณคิดจะค้นรถอยู่ สี่คน
แม่ง
ออมแอม ตรงที่เราไปพักอ่างไหมแม่จะขอติดรถไปด้วย
ตอนนี้
ไม่แกจะไปพักโรงแรม
เออเราก็อยากนอนโรงแรมไงเพราะว่าเราเป็น
ที่เราจะไป
มหีเศรษฐา
ก็โรงแรมที่จะไปกับพี่ฝ้าย400
400
มันเป็นตะนอนบ่
ถามพี่ฝ้าย
นะ
นี่หยังมานี่ ไล่สดบ่นี่
พี่ป้ายโรงแรมที่จะไปพัก
ต่อไปนี้น้องเจเดจะกินสมหมูถ่านะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
แล้วเลยเด้เนาะ แก้ความฝันเลยเด้เนาะ
ไกลบ่มันนี่
ย่างยังบ่แล้ว
ไกลบ่เป็นยังไง
แล้ว
พี่ฝ้ายยังไม่ส่งให้หนูนี่
ตานี่บ่ธรรมดาเด้นี่
พี่น้อง ข่อยบ่ได้ว่าข่อยเว้าเอา ทุกมื้อนี่เวลามาเฮ็ดงานนี่เด้อพี่น้อง ข่อย
นานี่
ยายสร้างเลาบ่ได้คิดเดะว่าคอนเทนต์กูต้องคิดอะไร มันมาตกที่ข่อยเดะบัดนี้ กูสิเว้าหยังน้อ จากเป็นคนบ่เคยฟังประวัติศาสตร์อุ๊ยเรียนประวัติศาสตร์มาแหมลืม
เออ โอ้เฮียประวัติศาสตร์
ก็ต้องมาเบิ่งประวัติศาสตร์แม่น้ำสองสี
มึงนี่เกือบหลุด
เกือบหลุด ไปเบิ่งประวัติศาสตร์สิมาเล่าสู่พี่น้องฟังจั่งซี้ให้มันแม่นให้มันชัดเจนไง เสียใจอยู่เอ้าดีใจตั่วเนาะ
ฮะ โอ๊ย ฝากพี่น้องคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้นั่น คลิปนี้เราเว้าเรื่องประมาณว่า แก้ความฝันให้ฟัง
เดี๋ยว
แล้วก็แก้บนแล้วฝนก็ซาลงพี่น้อง
ข้อยสิบอกพี่น้องเด้อไผก็ช่างเด้อถ้าฝันเห็นยายฝ้ายนี่เนาะฝันเห็นยายฝ้ายเด้อให้เฮ็ดคือข้อยเด้อ ตบหน่วยตาเจ้าของให้แรงที่สุดเท่าสิแรงได้แล้วก็เอาน้ำอุ่นน่ะล้างตาออกอย่าหาฝัน ฝันใดก็ฝันอย่าฝันเห็นเลา
มันเป็นหยัง
บ่ดี
<laughs>
เรามีจารึกเอาไว้เลยเดะว่าถ้าฝันเห็นฝ้ายนิรมนต์รีบตบหน่วยตา เบิ่งติล่ะพี่น้อง
โอเค
แต่ข้อยก็เชื่อบ่ เฮ็ดงานซุมื้อนี้นะ ยามมาฮอดงานแล้วเห็นยายฝ้ายนี่ข้อยดีใจ ดีใจมีความสุข โอ้
อืม
อีกมื้อแล้วเนาะ อีกมื้อหนึ่งเนาะ เอื้อยเนาะ
เนอะ
ที่ต้องดำรงชีวิตไป
เออ
ก็เบิ่งเอื้อยอะนะ ก็ฮักเอื้อยฮักแพง
เออ จั่งซั้นล่ะเนาะ
แม่น แต่ว่าก็ยังบ่ฮอดว่าสิบวชให้ดอก แต่ว่าก็คิดเอาไว้อยู่ มีในโปรแกรมอยู่ มีในโปรแกรมอยู่ว่าสิบวชให้ยายฝ้าย แต่ก็ย้านมีดโกน บ่กล้า บ่กล้า ย้านมีดโกน
ย้านมีดโกน
ย้านมีดโกน สิไปจ้ำส้มหมู
ย้านมีดโกนแม่นบ่
ย้านมีดโกน
บ่แม่นย้านวัด
เชื่อบ่พี่น้อง ข้อยแนมบ่เห็นฝั่งพุ้นเด้ จมูกลาวบังข้อย
บังสิ เอา คลิปนี้เราก็ไปลาไปกับนางเอกฝ้ายครับ